สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเอี๋ยวลั่นทุ่งเชิ๊บเชิ๊บ วันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างเพราะอะไรรู้ไหมผมไถนานี่ครับมาอยู่กับ นันล้อซิ่งวันนี้นะครับ มีทีเด็ดครับวันนี้ให้ชมนะครับ มีรถราคาหลักหมื่นมาให้ชม ติดตามชมได้พี่น้องว้ายปวดโผ ปอด KRR คำย่อก็ KR นะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทขา เอ้รถนี้น่าจะสตาร์ทขาเอ้ยสตาร์ทมือ โอ้สตาร์ทมือดีกว่า อุ้ยไม่ได้สตาร์ทนี้ไม่ได้ เฮ้ยเจ้าของอยู่ไหนเฮ้ยเจ้าของ เฮ้ยลุด เดี๋ยวใส่ไหมใส่ไหม
ไม่ได้
โอ้ยทาโบตบัตเจ้าของก็ไม่อยู่ด้วย
โอ้ ทำแล้ว ตายแล้ว
อุ้ยพัง
โอ้ยยายเดี๋ยว
เฮ้ยลุด
โอ้ยอุตส่าห์แบบเช็ดเช้าเช็ดเย็นนั่นนี่เตียว
อุ้ย
อะไรนี่ ทำไรนี่ทำไรนี่
ทำไมอ่ะ
โอ้ยไม่กล้าจับเลยนะนี่ตั้ง15,000ไอ้นันซื้อมาตั้ง15,000นะพี่ เนี่ย
15,000
15,000มันจริงหรือไม่จริงเนี่ย มันต้องถาม FC แล้วนี่มันแมนบอ
ป๊อด15,000มันจริงหรือเปล่า FC รถราคาขนาดนี้นะ15,000นี่นะ
ใช่ไหม เอ๊ะมันต้องคิดบัญชี
อู้ ไอ้นี่ก็ของก๊อปนี่ ไอ้นี่ก็ของก๊อปนี่800หรือเปล่าไม่ใช่หรอก
โอ้ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวต้องให้
โอ้ยนี่แพงอยู่นี่
FC คอมเมนต์แล้วนี่ว่ามันซื้อมา15,000จริงไหมนี่
15,000เดี๋ยวตีราคาก่อน
ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่เดี๋ยว
ท่อ ใช้เฉพาะ เท่านั้น
เท่านั้น
ท่อนี้ก็คือเอาแค่นี้สติ๊กเกอร์นี่ผมร้อน ก็ตีไปเบ็ดเสร็จ15,000นะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเด็กเรื่องจริงใช่ไหมโอ้โห
ใช่ มันไม่ใช่นะ
ตายแล
นี่หยัง้
วตายแล้วตัวกันอีกแล้ววันนี้ตัวกันอีกแล้ว
เมนโบโน
โอ้ยอย่ามาอย่ามา
มัน15,000จริงไหม FC ฮะ เนี่ยมาดูอะไรแต่งเนี่ยมัน15,000จริงไหมเนี่ย ดูโชคเนี่ย
ทั้งลำ
ดูท่อนี่ SKV โอ้ยไม่ใช่ หยังวะ
นี่อย่างวะ
ผมอ่านมาออกอ่านเบิ่งเอาเอง FC ครับนี่ดูดิสนี่
บ่ไหวเลย
หยังวะ ดิสตาหยังวะ โอ้ยของก๊อป โอ้ ไม่เชื่อหรอก
ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเราต้องไปคิดบัญชีกับนั่นแหละมาแรงบ่ได้บ่ได้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอง นอนดูดีๆดิ แป๊บนึง โอ้ใช่ใช่ น่าจะ15,000จริงเลย FC คอมเมนต์มาแล้วกัน นี่มันมีแต่ของก๊อปผมดูแบบอย่างละเอียดเลยนะ ละเอียดแบบกิ๊บเลย
อันนี้ระดับผู้มือ
ระดับเทพเลยนะครับผมนะครับ เรื่องมอไซค์นี่ระดับเทพเลยนี่
นี่
ของก๊อปจริง ๆนะครับ ไม่เชื่อคอมเมนต์กันมาแล้วกัน ว่าราคา15,000จริงหรือเปล่า ว้าวเชิบเชิบอีกเยอะ นั่นล้อซิ่ง